นักเรียนทำความเคารพ สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องคำพ่อสอนนะ ค่ะ เนื่องจากนะคะคะแนนของห้องเราเนี่ยจะน้อยมากนะคะครูก็เลยจะให้นักเรียนเนี่ยไปทำวิดีโอหนังสั้นนะคะ เกี่ยวกับคำพ่อสอน
อ๋อค่ะ
อาจารย์คะ ต้องเป็นแบบไหนคะ
คือ คำพ่อสอนเนี่ยก็คือ แนวพระราชดำริของในหลวง เช่นความซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาสามัคคีพอเพียงประหยัดอดออมอะไรประมาณนี้ค่ะนักเรียน
เราจะทำเรื่องอะไรกันดี แล้วแต่
แล้วแต่ดิ
แล้วเราจะไปถ่ายที่ไหนล่ะ
พัทยาปะแก
ไปทำโผงเลยล่ะ
ก็ทำไมอ่ะก็ฉันอยากจะไปอ่ะ
ไปคนเดียวสิยะ
เฮ้ยคุยเงียบๆไปดิอาจารย์ว่า มึงเงียบหน่อยนะคะ
ทำอะไรคะนักเรียน
ไม่ได้ทำค่ะ
ได้เริ่มที่จะทำกันหรือยังคะ
ใกล้จะได้เรื่องแล้วล่ะคุณครู
บ้านกูดค่ะครู
เดี๋ยวก่อนเสม็ดค่ะ กดสมัยเสร็จรายแกเลย เห็นไหมแกเขาไปกันที่ไกลๆที่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะนักเรียนถ่ายที่ไหนได้เหมือนกัน
เจนหลับทำไม
มันก็เรื่องของฉันปะ เจน นี่มันในห้องเรียน ถ้าเธอจะหลับเธอก็ออกไปนอนข้างนอก
ไม่มีมารยาทใช่
มันเรื่องของฉันปะ
แกออกไปเลยปะ
ฮัลโหล ปลายฟ้าอยู่ไหน มาไวๆเลยสายแล้ว เร็วๆด้วย เออ มาไวๆเร็วๆรออยู่
มาแล้ว
ถ้าจะช้าอย่างนี้ไม่ต้องมานะ
แหมคนเราก็ต้องมีธุระกันบ้างอะไรบ้างอะนะ
ธุระเยอะนะ
อยู่แล้ว ไปทำงาน จะรีบไปไหนมาทั้งทีอะเที่ยวก่อนก็ได้ปะ
มันก็เที่ยวคนเดียวเถอะ
ทำไมอะก็ฉันอยากเที่ยวกับเพื่อนฉันนะ
แล้วแต่นะ คนอื่นเขาจะทำงานอะ
ก็ไม่รู้สินะ นี่เธอก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอ
จะทำงานหรือจะเที่ยว
เที่ยวไง
งั้นเธอก็ไปเที่ยวเราทำงานต่อ
ก็เที่ยวด้วยกันสิ
ก็ฉันไม่อยากไปเที่ยวกับเธอ
ก็ฉันอยากเที่ยวอ่ะ
ก็ฉันไม่พา
ก็ฉันอยากเที่ยวก็ฉันอยากเที่ยว
ก็ไปเที่ยวสิ
งั้นเราไปเที่ยวก่อน เออไปเที่ยวก่อนก็ได้ได้ยินปะ
ก็เสียเวลาดิ
ไม่เป็นไรหรอก แค่
คิดอย่างนี้ไง
แหมแกยังไงงานก็เสร็จ แค่นิดเดียวจิ๊บจิ๊บปะวะ ไปเถอะ
เที่ยวก็เที่ยว
เออเที่ยวก็เที่ยวไป
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม ดีเจ
ดีเจ